เด็กเด็กเด็กดูเด็กครับเด็กทำอะไรครับ
บอกอย่ายิ่งบอกยิ่งทำนะ
ยิงห้ามยิงยุยิงห้ามเหมือนยิงยุครับบอกอย่าลงไปก็จะลงครับ โอ้
ระวังเสียมนะลูก
ยกระเด็น
เป็น
ลงไปเพื่อ
เล่น เล่นเล่นเล่นโคลนเลย
อะไร
ไปใส่หน้ากากหมูมาเลย
โอ้ กระเด็นกระเด็น อ่ะสวัสดีครับ นี่ป๊าบาสพาแม่บีไปซื้อเขาเรียกอิฐเลย
อิฐปักสาร
อิฐประสานนะ
กันแปลงผัก
การแต่งผักแบบสามปุ่มอันเนี้ยวางข้างล่างแล้วก็ตัวครอบที่เป็นเรียบๆวางข้างบนแล้วมันก็จะล็อกกันอยู่
ใช่
เราไปซื้อมา70ก้อน
ใส่คันเนี้ยมา
ใส่คันนี้มาโห
70 ก้อน
<laughs> นี่
นี่แม่ยกลงไป
เดี๋ยวป๊าบาสยกอิฐลงก่อนเดี๋ยวจะไปเรียงแปลงผักให้แม่บี
นี่ตอนนี้ เราขนอิฐมาเรียงกั้นเป็นแนวแล้วนะ แปลงผักของเรา
ใช่เรียงให้มันแบบได้
นี่
อันนี้คืออิฐก้อนล่างเดี๋ยวเอาก้อนบนมาสอนเรียงมันตรงไปอย่างเงี้ย ตอนนี้จัดระเบียบให้มันตรงเป๊ะมัน
ใช่ นี่5 เมตรนะยาว5 เมตร พอดีเป๊ะเลยอ่ะก้อนอิฐเราซื้อเป็นแบบ ล็อก3รูมา
ตรงยังไง
ตรง อันนี้
อย่าอันนี้ยังไม่เลี้ยงเลี้ยงจากตรงนู้นก่อน
ไปครับตอนนี้ทำการ ยกอิฐใช้แรงงาน
เนี่ยชุ่มเลย เหนื่อย
ยกไปแบบหลายรอบมากเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เอามาเรียง
ไม่อยากเอารถขับเข้ามาแล้วกลัวดิน
<laughs> ตอนแรกแม่บอกว่าให้ขับรถเข้ามาเลย ป๊าบาสไม่กล้าขับป๊าบาสกลัวดินยุบ
ป๋ายกสองก้อนนะแม่บียกก้อนเดียวเพราะแม่บีมือเจ็บ นะ ใกล้เป็นรูปเป็นร่างแล้วเห็นไหม
โอ้โห
เดี๋ยวเลี้ยงอีก ไอตัวครอบก็เสร็จ
ใช่
โอเคครับ เสร็จแล้ว เหนื่อยเลยครับโอ้โห นี่ เป็นงานแปลงผักของเราสวยไหมแม่บี
สวยเลย
สมใจยังสมใจยัง
ต่อไปก็เอาดินมาลง
ก่อนหน้านั้นเราก็ถ่ายแปลงปลูกผักสลัด นี่คลิปนี้ พืชผักสวนครัวแปลงนี้ ตรงที่แม่บียืนข้างในนะเดี๋ยวเราเอาดินมาเติมอีกนะแล้วก็ค่อยๆเรียงอิฐให้มันแบบเสมอกันสวยๆนะครับตอนนี้ป๊าบาสก็ ไปซื้อดินที่ร้านมาครับนี่เขามาส่งให้ถึงบ้านเลยนะครับนี่ใครจะซื้อร้านนี้ได้นะดูหน้าคนยกไว้เนี่ยเขาขายดิน <laughs> กี่ถุงนะกี่ถุงนะ
40 ถุงครับ
40 ถุง
ครับผม
ถุงละเท่าไหร่นะครับ
ถุงหนึ่งประมาณ3 กิโลได้ครับ
เฮ้ยราคา
12 บาท
12 บาทโอ้โหนี่เพื่อแม่บีนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะให้เขายกไปอ่ะไป เสิร์ฟให้ถึงที่ส่งให้ถึงที่ครับบริการดี
เนี่ย นี่แหละ
เดี๋ยวเราตอนนี้เราต้อง
เป็นระเบียบหน่อย
ยกดินมาก่อน มีเด็กครับเขาเข้าใจว่าเป็นบ่อทรายครับนี่ป้าซื้อทรายมาด้วย <laughs> Beam ไม่ใช่บ่อทรายเอาทรายลงเพื่อปรับพื้นให้มันเรียบๆครับนี่เป็นไงร้านนี้เขาดีนะครับเขาจัดสวนให้เราด้วยร้านนี้เป็นไงฟรีฟรีฟรีเสียแต่ค่าดิน นี่ดินที่เรา ซื้อมา โอ้ยดินดีเนี่ยสีดำ ผสมกากมะพร้าว
มัน เฮ้
การบริการเขาสุดยอดครับ นี่คนนี้เขาจบการจัดสวนมาจากเนเธอร์แลนด์นะครับร้านนี้ไม่ธรรมดานะครับ ส่งลูกไปเรียนเมืองนอกเพื่อจัดสวนโดยเฉพาะนะครับ ดินนี้เขาวิเคราะห์มาประมาณ20 ปีกว่าจะได้เป็นดินที่ดีขนาดนี้สุดยอดสุดยอด
ออกมาแน่นอนเลยครับว่า 100% ปลูกต้นไม้แล้วตายแน่นอน
หมักมา 10ปี
ใช่นี่พื้นทรายนี่เขาเอาเลเซอร์มาวัดระดับเลยนะ ใช้เทคโนโลยีสุดยอดครับนี่แม่บีพามาดูเลย
ฉ่ำนี่วันนั้นกิน
อ๋อเตรียมจะปลูกใช่ไหม
วันนั้นกินไอ้นี่ไง
ปลาเผาตะไคร้
ปลาเผา ก็เลยแบบเก็บไว้
วิรากงอกอ่ะ
ออกต้นมาเล็กๆเนี่ยเต็มเลย อันนี้โหระพาก็ออกรากแล้วนะ
เหรอ
ใช่นี่
เราลงดินได้ใช่ไหมถ้าเงี้ย
ใช่ถ้ามีนี่ไงราก
แบบไหน อ๋อเออใช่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 
รากออกแล้ว
ป้าให้แม่บีเอาใบเตยมาด้วยใบเตยหอมบางทีเวลาจะทำข้าวต้มหรือว่าเราจะตัดใบไปทำน้ำหอมปรับอากาศก็ได้
ใช่
ใส่ในรถก็ได้นี่เด็กคนนี้มาทำอะไรเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรเลยมาทำอะไร ฮะ
คุมงานครับ
คุมงาน เคลียร์ดินระวังด้วยนะระวังมันอันตรายนะ โอ้ยเคลียร์ดิน แบบนั้นแหละแบบนั้นแหละ
ดีมาก
บีมช่วย
ช่วยกันทำงานนะครับ
เขาช่วยเขา ใครที่เคยดูคลิปน้องบีมตอนไปฟูรามาจะรู้จักคนสวนคนนี้นะครับ เขาเคยออกคลิปกับบีมด้วยนะครับหนึ่งคลิป ตอนนี้เราใส่ดินลงไป40ถุงครับแม่บีบอกว่า ยังไม่พอ ต้องให้มันขึ้นมาเกือบอิฐก้อนบน ตอนนี้เราก็ไปจ้างคนทำสวนมาเพิ่มอีกคนหนึ่งให้เขาปรับดิน ให้เสมอ
ทางนั้นตามไปเกียรตินะ
เกลี่ยให้เรียบร้อยหนู
หน้าหน่อย
ขยันนะเนี่ยช่วยพ่อแม่ทำงานตั้งแต่เด็กเนี่ย
เมื่อกี้ตอนเอาดินมาลงไม่ยอมมาช่วยกันยกนะ
<laughs> ทำงานดีๆอีกเดี๋ยวป๋าสั่งอีก60ถุงน่าจะพอครับนี่
เท่าไหร่นะ
60ถุงครับ60ถุงเมื่อกี้40 60 ถุงครับ นี่นะครับเราเอาน้ำมาฉีดนะครับคนสวนเขาแนะนำนะครับว่าฉีดน้ำเลยครับดินจะได้แน่นๆต้องซื้อมาใส่อีก60นี่ความจริงถ้าเอามาเป็นรถ10
ดินจะได้ยุบตัวลงไปครับจะได้ซื้อมาใส่อีก
ล้อคันเดียวอยู่เลยนะ6 ล้อก็ได้
ได้หมดเลย
รถ6 ล้อ แต่ดินนี้จะเป็นดินที่เกรดดีกว่าถมที่นะครับเพราะว่ามีแร่ธาตุในการปลูกต้นไม้
ได้
ว้าว
อ๋อ
ยุบเลยอะ เด็กเด็กเด็กดูเด็กครับเด็กทำอะไรครับ
บอกอย่ายิ่งบอกยิ่งทำมา
ยิ่งห้ามยิ่งยุยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุครับบอกอย่าลงไปก็จะลงครับ โอ้ยกระเด็น
ลองเสียงนะลูก
เอาเสียมขึ้นมาตั้งดีๆ เอาออกมาเลยเสียมอะ
เป็น
ลงไปเพื่อ
เล่นเล่นเล่นโคลนเลย
อะไร
ไปใส่หน้ากากหมูเลย
โอ้ กระเด็นกระเด็น
อ้าวหมูหมูต้อง
เอออ่างหมู เอาอาหารเม็ดมาด้วย
ไม่ได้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 ห้ามนั่ง
แหมขึ้นไปด้วยนะ
เลอะเสื้อผ้า ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้มันที่ดินลูก แหม
โหดูขาหยุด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  ดู จมลงไปเลย สนุกสนุก
เป็นที่โคลนหมดเลย
เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูตอนปลูกผักคลิปนี้แค่เตรียมแปลง
เดินไปดิ